สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาเล่าถึงตำนานการพบเจอปู่โสมเฝ้าทรัพย์ของหลวงปู่สีโหนะคะ เรื่องนี้มีหลักฐานและก็ถูกเล่าขานกันมานานแล้ว เป็นเรื่องจริงจากคำบอกเล่าของพระธุดงค์หลายรูป ที่เล่าตรงกันเกี่ยวกับขุมทรัพย์โบราณมูลค่ามหาศาล ซึ่งอยู่ภายในวัดป่าแก้ว หรือวัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าวัดเก่าแก่แห่งนี้จะต้องมีสมบัติมูลค่ามหาศาลฝังเอาไว้ใต้ดิน และแน่นอนว่าแต่ละที่จะต้องมีปู่โสมเฝ้าอยู่ คนที่เชื่อก็จะไม่กล้าเข้าไปยุ่ง แต่กับคนบางกลุ่มที่กิเลสและความละโมบทำให้หน้ามืดตามัว มองไม่เห็นหายนะและความตายจากคำสาปแช่งของคนสมัยก่อน วัดป่าแก้วหรือว่าวัดใหญ่ชัยมงคล ในอดีตมักจะมีพระธุดงค์แวะเวียนมาปักกลดแสวงหาความวิเวกอยู่เป็นประจำ หนึ่งในนั้นก็คือหลวงปู่สีโห พระป่ากรรมฐาน ซึ่งเป็นศิษย์ใกล้ชิดหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่สีโหท่านเป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่นรุ่นเดียวกับหลวงปู่ฟั่นอาจารโร หลวงปู่ขาวอนานโย และหลวงปู่แหวนสุจินโน ท่านเป็นพระที่เคร่งในพระธรรมวินัย แต่ไม่ชอบอยู่วัด เพราะท่านรักที่จะอยู่ตามป่า ท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงในทางวิปัสสนากรรมฐานมาก จนได้รับการยกย่องว่ามีเมตตาและพลังจิตแก่กล้า มีอำนาจแห่งอิทธิฤทธิ์และอภิญญา หลวงปู่สีโหท่านเคยมาปักกลดอยู่ที่วัดป่าแก้ว ใกล้กับพระเจดีย์องค์ใหญ่ที่สมเด็จพระนเรศวรทรงสร้างเพื่อเฉลิมฉลองพระเกียรติหลังมีชัยแก่พม่า ขณะที่ท่านพำนักอยู่ ได้มีคนกลุ่มใหญ่พากันเข้ามาภายในวัด มองดูลักษณะคล้ายพวกโจร คนเหล่านี้มาขอร้องให้หลวงปู่ถอนกลดย้ายออกไปจากที่นั่น หลวงปู่ถามหาเหตุผลว่าทำไมจึงมาไล่ท่าน คนพวกนั้นตอบตามตรงว่า พวกเขาจะมาขุดสมบัติตามลายแทง แต่ไม่อยากให้หลวงปู่ร่วมรับรู้ด้วย และยังได้เล่าต่อไปว่า ภายในเขตกรุงศรีอยุธยานี้มีลายแทงโบราณ บอกที่ซ่อนทรัพย์สมบัติเอาไว้มากมายถึง เจ็ดร้อยสิบสาม แห่ง ซึ่งพวกเขาขุดพบมาแล้ว ห้า แห่ง และตามลายแทงยังบ่งบอกไว้ว่า ในบริเวณรอบพระเจดีย์ใหญ่ที่สมเด็จพระนเรศวรทรงสร้างขึ้นนี้ มีขุมทรัพย์อยู่มากถึง ยี่สิบเจ็ด ขุม จากนั้นกลุ่มชายฉกรรจ์ก็ได้เอาสมุดข่อย ซึ่งเขียนด้วยอักษรไทยโบราณ มีรูปแสดงที่ตั้งขุมทรัพย์ใต้ดินในบริเวณรอบๆพระเจดีย์ เอาให้หลวงปู่ดู แต่ที่น่ากลัวก็คือ ภายในสมุดข่อยเล่มนั้น จะมีอยู่หน้าหนึ่งเป็นผ้าเยื่อไม้ซีดๆ ปรากฏคำสาปแช่งเอาไว้ด้วย โดยที่ไม่รู้ว่าโจรกลุ่มนี้จะเห็นหรือไม่ เรื่องขุมทรัพย์รายรอบพระเจดีย์นี้เป็นเรื่องที่คนโบราณว่าไว้ว่าเป็นมหาสมบัติของอดีตพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาหลายพระองค์ ที่สมเด็จพระนเรศวรทรงขุดพบ แล้วได้นำมาฝังเอาไว้ตามคำแนะนำของสมเด็จพระพนรัตน์ผู้เป็นอาจารย์ จุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการบูชาพระรัตนตรัย แก้อาถรรพ์ดวงเมืองที่ตกต่ำร่วงโรยมานาน ให้รุ่งเรืองขึ้นในยุคสมัยของพระองค์ การขุดหาสมบัติของกลุ่มโจรในวันนั้น เล่าว่ามีการนำอาจารย์ทางไสยศาสตร์มาทำพิธีด้วย มีการเสกไข่เสี่ยงทาย เพื่อบอกให้รู้ว่ามีขุมทรัพย์อยู่มากมาย พวกโจรช่วยกันขุดอย่างแข็งขัน เมื่อขุดลงไปประมาณเจ็ดฟุต ก็พบกับโครงกระดูกสี่โครง นอนหัวชนกันหันเท้าไปสี่ทิศ และพอขุดลงไปอีก จอบก็ไปกระทบกับพื้นคอนกรีตโบราณ ซึ่งเป็นหลังคาอุโมงค์เก็บสมบัติ พวกโจรจึงพยายามช่วยกันแซะปากอุโมงค์ให้กว้างขึ้น และน่าประหลาดที่ภายในอุโมงค์นั้นมีกระแสลมแรงมาก พัดออกมาตลอดเวลา คล้ายมีพัดลมขนาดใหญ่อยู่ข้างใน อาจารย์ทางไสยเวทที่ร่วมทีม จึงทดลองเอาด้ามเสียมแหย่ลงไปดู ปรากฏว่าเสียมถูกกระแสลมตีจนเศษเหล็กกระจาย ทำให้แน่ใจว่าภายในหลุมนี้มีหุ่นพยนต์หรือว่าจักรพยนต์ที่คนโบราณผูกไว้สำหรับปกป้องขุมทรัพย์ ดึกดื่นคืนนั้นหลังจากพวกโจรกลับกันหมดแล้ว ก็ได้ปรากฏร่างใหญ่โตของคนสี่คน ซึ่งไม่มีหัว มายืนอยู่หน้ากลดหลวงปู่สีโห ทั้งหมดคือภูตที่คอยเฝ้าสมบัติให้สมเด็จพระนเรศวร ภูตทั้งสี่ตนนี้มาแจ้งให้หลวงปู่ทราบว่า โจรกลุ่มนี้มาขุดพระราชสมบัติอันศักดิ์สิทธิ์ของพระมหากษัตริย์ที่ทรงสาปแช่งเอาไว้ แล้วยังทำพิธีไสยศาสตร์ทำลายข่ายอาถรรพ์ที่พระครูปุโรหิตโบราณอาจารย์ทำไว้ให้เสื่อมอีก เท่ากับว่าเป็นการทำลายดวงชะตาของบ้านเมือง พวกตนจะมาเอาชีวิตไปให้หมด แต่ติดขัดว่ามีหลวงปู่อยู่ด้วย จึงมาแจ้งให้ทราบ หลวงปู่สีโหท่านได้ชื่อว่าเป็นพระที่มีจิตเมตตา ท่านจึงได้ขอบิณฑบาตชีวิตคนเหล่านั้นไว้ ขอแค่ดัดนิสัยให้เข็ดหลาบก็พอ ทำให้เหล่าดวงวิญญาณทั้งสี่นิ่งอึ้งไป และบอกว่าต้องให้หลวงปู่ลองไปพูดกับพญายมบาลเอง พวกเขาไม่มีอำนาจอะไร เพียงแต่ทำตามหน้าที่เท่านั้น พูดเสร็จก็เดินหายเข้าไปในองค์พระเจดีย์ หลวงปู่สีโหท่านจึงเข้าฌานติดต่อกับพญายมบาล เมื่อพญายมบาลเปิดบัญชีดูจึงรู้ว่าพวกโจรเหล่านี้ดวงยังไม่ถึงคาดในตอนนี้ แต่กรรมหนักกำลังจะตามมาในไม่ช้า ถึงอย่างไรพวกนี้ก็ควรจะได้รับผลจากคำสาปแช่งบ้าง จะได้หลาบจำ เป็นอันว่าท่านพญายมตกลงจะไว้ชีวิตพวกโจร ครั้นรุ่งเช้า หลวงปู่สีโหตื่นขึ้นจะไปส่งน้ำเพื่อออกบิณฑบาต ก็ได้เห็นโจรกลุ่มนั้นกำลังนอนดิ้นทุรนทุราย เอามือกุมท้องบิดไปมาด้วยความเจ็บปวด ร้องขอให้หลวงปู่ช่วย ขณะเดียวกันบนองค์พระเจดีย์ใหญ่ก็เกิดเสียงดังครืน ทำให้ทุกคนหันไปดู เพราะคิดว่าพระเจดีย์จะถล่ม แต่แล้วก็พากันตกตะลึง เมื่อเห็นชายผู้หนึ่งเดินลงมาจากพระเจดีย์ พร้อมด้วยผีหัวขาดร่างใหญ่โต และพากันเดินหายไปทางกำแพงแก้วด้านทิศใต้ พวกโจรในที่นั้นร้องอุทานด้วยความตกใจสุดขีด หลวงปู่จึงบอกว่าพวกเขาคือปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่จะมาเอาชีวิตพวกเจ้า พอได้ยินหลวงปู่พูดเช่นนี้ พวกโจรทั้งหมดก็เกิดความกลัวหูตาเหลือกลาน จนอาการปวดท้องกำเริบ ทำให้หมดสติไปตามๆกัน หลวงพ่อเห็นแล้วก็เกิดความสังเวชที่เห็นโจรเหล่านั้นถูกลงโทษ เช้าวันนั้นท่านจึงจาริกออกจากอยุธยาไป ปล่อยให้โจรเหล่านั้นนอนสลบไสลเฝ้าขุมทรัพย์ภายในวัดป่าแก้วไปตามยถากรรม เรื่องขุมทรัพย์นั้นมีอยู่จริง ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ก็มีอยู่จริงเช่นกันค่ะ ใครเข้าไปขโมยและนำสมบัติมาไว้ครอบครองเป็นของตน ก็จะต้องมีอันเป็นไปทุกคน